ชดตุมาเตะแม่นาง เดี๋ยวก่อน ท้าอ้ายก่อน โอ้ยซามาแลนไว้ ใส่กระโปรงอยู่บ่นี่ ด้วยรองเท้าคู่นี้ข้าจะหาเจ้าให้เจอ อ๋อแม่นางที่เป็นที่รักของข้า ข้าจะหาเจ้าให้เจอให้ได้ แต่ทว่า
ใส่ไม่ได้เจ้าค่ะ นี่รองเท้าหรือเกือกอะ
ไม่มีใครใส่ได้ อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเหลือเป็นคืบเลยนะจ้าหลาน
เจ้าชายจึงคิดได้ว่าถ้าเป็นเช่นนี้แล้ว คือว่ามันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะ กลุ้มใจ เรื่องรองเท้าก็ช่างมันเถอะโอ้โห
จู่ๆก็ได้ผัว
แบบนี้ แบบนี้ สำเร็จ คำตอบ s เท่ากับ6 e เท่ากับ9 x เท่ากับ69 พอเราพยายามดูจริงๆ เราก็ทำได้ เอาล่ะทีนี้ตามสัญญาที่ว่าจะถอดเสื้อให้ดูนะ คงจะไม่ก็ โอ้โห
ไม่มีปัญหา
สักคำจะตั้งใจเรียน
ว่าแต่จะดูอย่างเดียวเหรอทำเป็นหรือเปล่านะ
ไอ้ทำเป็นสิยังมันจะถูกนะไฟ
ที่แบบนี้เราตั้งใจเรียนเลยเชียว แหมน่าจะใช้มุกนี้ตั้งนาน
นี่เด็กๆทำอะไรกันอยู่ แม่ก็ไปนะ แม่เอาของว่างมาให้จ้า หิวกันหรือเปล่า แม่มึงหยุดเลย
เอ้ยขอเป็นแฟนโอ๊ยไม่จะสภาพตัวเองเลยสเปคฉันอะต้องสูงขาวหล่อเท่านั้นอะ เฮ้ยนี่นายมาเยสกันไหมคะ
ดูสภาพตัวเองเถอะ
โอ๊ยดูเหมือนกันไปแล้วเดี๋ยวจะผอมสวยให้ดูเชอะ1 2 1 2 โอเคขึ้นลงขึ้นลง3 เดือนผ่านไปเงียนล่าสวยและปังมากจ้าแม่ อ้าว
ไอ้อีเหี้ยนี่ เรื่องมันเศร้าขอลองเค็มๆ
เอาแล้วทำไมมันนั่งแดกไว้นี่ จิบจิบ ฉันว่ามันต้องผิดพลาด ก็ทักทายกันเลยนะคะก็คือ ไม่ทงไม่ทักละ โทรศัพท์ของแก๊สนะคะมีปัญหาค่ะแล้วแก๊สยังไม่ได้เครื่องใหม่เนาะซึ่งตอนนี้ก็คือใช้เครื่องเก่าที่ซื้อมาจากเพื่อน มันก็มีปัญหาในการตัดต่อการแบบอัดเสียงนู่นนี่นั่นอยู่ซึ่งเป็นเฉพาะวิดีโอเพราะงั้นการลงเพลงนะคะก็อาจจะไม่ได้ลง แต่ว่าถ้าจะทำแบบว่าเป็นภาพนิ่งแล้วก็ร้องเนี่ยอันนี้ได้แล้วก็แกจะเริ่มฝึกภาพพวกมังงะกับพวกการ์ตูนแก๊กอะไรแบบนี้นะคะใครที่ มีเรื่องอะไรก็สามารถแนะนำแก๊สได้นะแล้วก็หรือว่าจะว่ายังไงดีอะใครที่อยากจะแจม ก็ทักแชทมาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละโอเคขอบคุณที่เข้ามารับฟังการ์ตูนแก๊กและฝึกภาคกากาของแก๊สจังคนนี้นะคะขอบคุณค่ะ